เพื่อคนไหนที่กำลังจะซื้อบ้านหรือว่าเคยซื้อบ้านโดยเฉพาะยิ่งบ้านโครงการครับเราใช้เกณฑ์อะไรครับในการเลือกซื้อครับว่าเราเนี่ยจะซื้อบ้านหลังไหนในโครงการอาจจะเป็นเรื่องขนาดอาจจะเป็นเรื่องราคาแต่ว่าจริงๆแล้วครับมันมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นครับคลิปนี้พี่วิจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าในการเลือกซื้อบ้านโครงการแต่ละหลังอะครับเราควรจะเลือกซื้อเราควรจะดูจากอะไรบ้างจะได้ไม่พลาดตกกับคำที่ว่าซื้อบ้านผิดคิดจนตัวตายครับดูคลิปนี้ให้จบครับและจะได้ไม่พลาดถึงคนอื่นครับเรื่องแรกเลยนะครับในการเลือกซื้อบ้านโดยเฉพาะยิ่งบ้านในโครงการแต่ละหลังครับอันดับแรกครับสิ่งที่เราควรจะดูครับคือทิศทางของบ้านครับอันนี้พูดถึงในเรื่องของทิศทางนะครับทิศแดดทิศลมนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเลยนะครับอันนี้คือเรื่องของวิทยาศาสตร์และภูมิศาสตร์ล้วนๆถัดมาก็จะดูถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์เราอะครับว่าจริงๆแล้วว่าเราอะชอบอยู่ในบริเวณที่มันพลุกพล่านหน่อยนะครับหรือว่าอยู่ในบริเวณที่มันค่อนข้างเป็นส่วนตัวถ้าเกิดว่าบ้านเรามีขนาดใหญ่อะครับแล้วตัวบ้านมันถอยเข้าไปลึกๆอันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโครงการขนาดเล็กๆอะครับเช่นบ้านขนาดสัก ห้าสิบหกสิบ ตารางวานะครับหรือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ครับขนาดมันไม่กว้างมากการที่มีรถวิ่งผ่านหน้าบ้านบ่อยๆครับมันก็อาจจะกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเราเช่นเดียวกันถัดมาก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ต้องดูครับว่าโครงการที่เราไปเลือกซื้อครับจริงๆแล้วมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับมันมีรั้วรอบขอบชิดหรือเปล่านะครับหรือว่าระบบการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าตัวโครงการที่เราซื้อเนี่ยมันอยู่ในบริเวณชุมชนนะครับแล้วก็มีการดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างดีอันนี้ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าโครงการเราอยู่ในบริเวณที่มันอาจจะยังบริเวณรอบๆมันอาจจะยังไม่ได้ถูกพัฒนานะครับหรือว่าเป็นโครงการที่อาจจะไม่ได้มีงบประมาณมากการดูแลรักษาความปลอดภัยอาจจะไม่ดีพออันนี้เนี่ยเราก็ควรจะเลือกบ้านที่อาจจะอยู่ในบริเวณที่มันอยู่ในแนวถนนนะครับถนนเบนที่มีรถผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยครับเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงบ้านอาจจะมีขโมยหรือว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีนะสามารถจะปีนเข้ามาจากบริเวณด้านนอกได้และอีกหนึ่งเรื่องนะครับพี่แนะนำว่าให้ไปดูบริเวณที่ดินแปลงนั้นเลยนะครับในจุดที่จะกำลังจะเป็นบ้านเราอะครับแล้วก็ไปดูให้เรียบร้อยนะครับว่าบริเวณรอบๆอะครับมันเป็นยังไงบ้างครับหลายๆครั้งครับโอเคแหละตัวโครงการด้านหน้ามันอาจจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าพอเข้าไปด้านหลังลึกๆอะครับมันอาจจะไปติดกับพื้นที่ที่เป็นชุมชนนะครับที่อยู่นอกรั้วนะครับเป็นโรงเรียนหรือว่าอาจจะเป็นพวกศาสนสถานต่างๆที่อาจจะมีเสียงที่ไม่พึงประสงค์นะครับอาจจะรบกวนเราได้